วันนี้นะคะเรามาไกลถึงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
อันนี้จำตาบอลได้มาอยู่กันคืนนึงนี้
เรามาที่ร้านนี้ ป้าบุญล้อมบุฟเฟ่499ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันมีอะไรข้างใน
แล้วพอเห็น ปุ๊บ
กฎกติกามารยาทของร้านนี้ก็คือ บุฟเฟ่คนละ
อ้าวแล้วเมื่อกี้พี่เขาไปไหนแล้วอ่ะ
499รวมน้ำและของหวานทานได้ไม่อั้นในเวลา3 ชั่วโมงนะคะมีวันละ4รอบ
อันนี้พี่เขาพาไป เชิญครับ
นี่เลย
เก่งมาแล้ว
อาหารทานไม่หมดบิงซูปล่อยละลายขอปรับตามราคาในเมนูนี่คือเราก็ต้องตามกฎกติกามารยาทเนาะ นี่เลยก็อยู่ตรงนี้อย่างนี้เลยอ้าวละค่ะเราจองที่นั่งในห้องฝั่งนี้นะคะ นี่เลยก็บรรยากาศนะคะของร้านป้าบุญล้อมบุฟเฟ่499 ไปดูกัน เรานั่งตรงนี้นี่คือร้านป้าบุญล้อม
เนี่ยต้องช่วยกัน
ตอนนี้นะคะเราสั่งอาหารไปแล้วเนาะป้าบุญล้อมบุฟเฟ่ทะเลเผาหัวละเท่าไหร่ครับบีม
สั่งนึ่งมะนาวเอ้ยเมื่อกี้สั่งซอสทอดน้ำปลาไปนึ่ง
บีมลืมแล้ว
อะไรนะ
ได้เลย
เขาขายหัวละเท่าไหร่นะที่นี่
พี่นาเมื่อกี้สั่งปลากระพงอะไรไปนะ
ไอหัวไม่รู้อ่ะพี่มะนาวค่ะ
พี่บอสครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ไหนมึงว่าเมื่อกี้แซลมอนอะไรนะ
อยู่ที่ร้านป้าบุญล้อมครับ
แซลมอน
แล้วราคาเท่าไหร่คะ
499 บาท
มันอยู่ด้านหลังนะว่า
ต่อคนใช่ไหมครับ
อ๋อมันอยู่ด้านหน้ามันมีสองแผ่น
ไหนดูซิว่าสั่งอะไรได้บ้างขอเมนูหน่อยสิคะ
ปลากระพงนึ่งมะนาวอ่ะตีนาอยากกิน
เอาต้มต้มบ้างไหมเรายังไม่มีเลย
เปล่าหรือว่าน้ำแป๊บ
นี่สั่งอาหารตามเมนูนี้เท่านั้น
พี่ป๊อปปลากระพงนึ่งมะนาว
ขอเอา
นะ
แล้วค่อยราดน้ำมาไหม
ไข่เจียวก่อน
นี่สั่งเมนู
ต้มยำทะเลน้ำใสก็ได้
ทางร้านขออนุญาตตัดออก
เอาไหมต้มยำทะเล
ไม่ก็สั่งมาสอง
สั่งนอกเมนูเขาจะตัดออก
เอา
ไม่ใช่ก็คือถ้าเขาไม่ราดน้ำมา
นี่มีทั้งเมนูของหวานเมนูยำเมนูอาหารฝรั่งเมนูส้มตำสารพัดนะคะแล้วก็กินได้
สั่งมาก่อนเดี๋ยวนารี่ดูเอง สั่งมาไม่ต้มแต่นารี่อ่ะ
อ่า
4 ชั่วโมงเนาะ
นารี่
ไม่ต้องสั่งให้นารี่
ครับไอ้รู้แล้ว
มาแล้วร้านแรกมาจ้า
มันเกะกะที่คนอื่นเปล่าเลย
ไม่เดี๋ยวตั้งตรงนี้
ก็คือเป็นอาหารทะเลที่เราสามารถนะคะสั่งได้ตลอด4 ชั่วโมงนี้นะจ๊ะ
ตาลุก
ร้านแรกมาก่อน
กินมากอ่ะ
เอาล่ะกับข้าวก็มาเป็นล็อตๆนะจ๊ะ
ไหนนั้นส่งน้ำจิ้มไปอีกลูกได้ได้ยัง อันนี้อร่อยนะหอยนิวซีแลนด์อ่ะไอ้
อ้าวได้หมดแล้วได้หมดแล้ว
ไข่เจียวเมื่อไหร่จะ
อร่อย
แต่ว่าไอ้ไม่ชอบหอยดิบ
ไอ้กินไม่เป็นเหรอ
ไข่เจียวมันทำง่ายจะตาย
ไม่กินนะไม่กิน เอาเลยครับเอาเลย
เนี่ยมันก็จะมาเป็นล็อตๆเราก็สั่งไปเรื่อยๆก็4 ชั่วโมงเนี่ยก็ทยอยสั่งไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะกับร้านป้าบุญล้อม
ตอนถ่ายคลิปโอ้ย
หอยหวานก็มาจ้า
เอามาแล้วสุดยอด
แล้วก็นี่เลยจ้าบิงซูจ้าบิงซูมาแล้วจ้าเอาหั่นให้หน่อยจ้าหั่นให้หน่อยจ้าบิงซูหั่นให้หน่อยจ้าเอาจ้า
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
โอ้ยเปียก
มากันเยอะๆจ้าก็คือเราสามารถสั่งได้ตลอดนะ
จริงๆอ่ะนารี่ควรถ่ายรูปกับบิงซูนะเอามาวางตรง
แล้วนี่คืออะไรนะ
ทำไมนารี่ต้องควรถ่ายรูปบิง
นั้น
ถือก่อนถือก่อนถือก่อนถือ
ซูนารี่ไม่ใช่ดิ
นารี่ถ่ายนารี่ต้องถ่าย
ก่อน โอเค
ทำไมอ่ะ
เอามาแล้วแกงส้มไข่ปลาริวกิวจ้า
เอาไว้จะได้กิน
ตามด้วยไข่เจียวโหเด็กอะไรเนี่ยกินแต่ไข่เจียว ได้ไงเนี่ย แล้วก็หมูทอดจ้า
เนี่ย
ทำยังไงนะบิงซูจะไม่หกเลอะเทอะ
ถ่ายไปฝาก
ต้องกินจากข้างบน
แล้วถ้ากินจากข้างบนแล้วจะหกเลอะเทอะหรือไม่หกเลอะเทอะ
ไม่หกหรอก
จะไม่หกรถเธอ
แต่ถ้าใช้ด้านข้างมันจะหก
อ๋อเหรออ๋อนี่ไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
อยากให้กินทุกช่วงเลยซูที่ร้าน
อ้าวเนี่ยก็
นี่
กุ้งอบวุ้นเส้นอ่ะ
รถ
จิ้มกุ้งมาให้หน่อยได้ปะ
เช็คมาแล้ว
นี่เลยนี่เลยมาอย่างนี้
ไข่เจียวก็มีอ่ะสุดยอดเลย
ไข่เจียวมันเป็นน้ำไม่สุก
เลยโอเค
ไม่เป็นไร
แล้วก็ ปลาทอดปลาแดดเดียวทอดนะจ๊ะเดี๋ยวมาอีกค่ะมาเรื่อยๆค่ะเราสายแข็งทั้งกลุ่มทั้งโต๊ะค่ะ
ข้าวให้หนูยัง
โอ้นี่ก็ต้มยำนะต้มยำทะเลมาแล้วจ้า นี่ปลาหมึก กระเทียมเอ้ยปลาหมึกแดดเดียวแล้วก็กุ้งซอสมะขามจ้า
อุ้ยสีสวย
อ้าว แซลมอนทอดน้ำปลาจ้ะ
นารี่มีของมาอีก ไก่ทอดไข่
อ่ะ ไก่ทอดบีมบีมไง
น้อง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 ไข่รอบน้อง
อืม
อ่ะห่อหมกก็มาจ้าตอนนี้โต๊ะนี้นะคะ
ดีนะเป็นรอบเช้านะ
เก็บจานไปประมาณ
รอบบ่ายเต็มนะครับ
8ครั้งเก็บแล้วนะคะจาน
หมูมะนาวนี่ของใครเนี่ย
อ่ะก็คือโต๊ะนี้นะคะกินไปแบบว่าแหลกลานมากค่ะกินดุมากค่ะพนักงานมาเก็บโต๊ะแล้วเก็บโต๊ะอีกนะคะก็ยังไม่หวาดไม่ไหวกันนะคะ
เกือบจานแล้วพี่ลี่
เฟรนช์ฟรายแล้วก็ไข่จาน
กินอย่างอิ่มนั่งแล้ว
ที่6นะคะสำหรับโต๊ะนี้นะคะกินดุมากค่ะ
ซับน้ำมันใหม่
น่ากลัวได้นะจ๊ะสำหรับโต๊ะนี้นะจ๊ะ นี่นะคะก็ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
เหมือนกัน
ส่วนนี้ก็
นารี่
กุ้งชุบทอดมันกุ้งนะคะแล้วก็ปลากระพงตัวที่6แล้วจ้า
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
อันนี้ก็เป็นไก่ทอดจานที่5แล้วนะคะสำหรับเด็กนะคะ
มันหน่อย
บิมบิมอร่อยเปล่าไก่ทอด
อร่อยมากเลยครับ
โอ้โห เนี่ยไก่ทอดอร่อยมากๆเลยครับบิมบิม มีอะไรไม่อร่อยบ้างในโต๊ะนี้สั่งมาจนแบบล้นประเทศไทยแล้วเนี่ยอ่ะอันนี้ก็บิงซูเบลลอน
ไป
อ่ะอันนี้ก็ต้องราดอย่างนี้ใช่ปะ
พี่ดินไม่ต้องราด
เอาไม่ราดก็ได้อ่ะกินแบบไม่ราดก็ได้อ่ะ
ได้สิต้องราดสิถึงจะอร่อย
ไม่ก็เดี๋ยวค่อยไปราดตอนที่เขากินนี่จะราดแล้ว
ตอนนี้ไงนี่คนจะกินอยู่เดี๋ยวนี้แล
ราดให้เพื่อถ่ายไง
อ่าไป
้ว อ้าวนี้เลย
เป็นวงครับโอ้ยอย่างสวยครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊ บ
ราดให้เป็นวงเลยพี่นา
โอ้บิงซูอ่ะเด็ดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาหลอด
สุดจริง
พลอยพร้อมยัง
ออกก่อนนะ
เอารอก่อน
บิงซูสุดจริง
อืม
ปรื๊ดให้มันได้อย่างนี้น้ำลายร่วงกันเลยทีเดียว
เคยกิน เกือบทุกรสแล้ว อันนี้โชว์นะ
สุดยอด ขอโทษนะจ๊ะบิงซูนี่ถ้วยที่เท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ถ้วยที่ สาม
บิงซูช็อกโกแลตนี่มันถ้วยที่2แล้วเมื่อกี้มีบิงซูแบคแคนตาลูปมีบิงซู อะไรอีกนะนี่สั่งบิงซูมะม่วงไปด้วย
มีฮันนี่โทสด้วยค่ะ
แล้วก็มี honey toast ด้วย อันนี้นี่คืออยู่ในราคาบุฟเฟ่499นะจ๊ะ หนูกินปลาไปเท่าไหร่ล่ะคะ
ประมาณ5-6ตัวได้แล้วค่ะ
แล้วกุ้งล่ะคะกินของเขาไปกี่กิโลแล้วคะ
กุ้งประมาณ5 กิโลค่ะ
น่าเกลียดมากเลยไหนดูหน้าคนพูดสิคะ ตอนนี้
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ถึงเวลา
พี่เห็นอยู่
มันมีทุเรียนรอบเลยนะแปะและเกมก็ราด
เอาเลยจ้า เอาไปเลยจ้า
อร่อยมาก
ปรี๊ดปรี๊ดจ้า
แต่ว่า
บีมกินอีกไหม
อันเนี้ยเหมือนถ้วยเนี้ย499หรือมัน 399
ใช่ใช่ใช่
เอาราดลงไปจ้าซอสมะม่วงจ้า
อร่อยมาก หมอนทอง หมอนทอง คนที่พัทลุงมันก็อ้อนเสียดายจัง
เออมันหล่น
กลิ่นหอมมาก
อ้า วหอมมากเลยน่ากินมากๆเลยอ่ะจุดยอดเลยอ่ะ
ว้าว
เอาเลยเนี่ยแต่เอาคือเราสั่งบิงซูมาครบทุกอันแล้วตอนนี้บิงซูไปที่ถาดไม่ใช่ถาดสิเขาเรียกว่าถ้วยที่10แล้ว ตัวนี้เป็นบิงซูผลไม้รวมเนาะ วันนี้ขาดแต่บิงซูสตรอเบอรี่ที่สั่งไม่ได้เพราะว่าบิงซูสตรอเบอรี่มันหมด โอ้ยตายแล้วน้ำลายไหลอ่ะน้ำลายร่วงอ่ะไหนหันให้หน่อยหันให้อีกด้านนึงอ่ะโอ้ยตายแน่เลยเนี่ยโอ้ยตายตายตาย นี่ตอนนี้ยอดจัดซื้อ อยู่ที่10,000แล้วนะตอนนี้ เยอะมากบิงซูนี่ไปในถ้วยที่10เข้าไปแล้วนะจ๊ะ สายแข็งทั้งทีมจ้า สำหรับวันนี้นะคะทีมของเราทั้งหมดผู้ใหญ่7คนเด็ก2คนนะคะทานไป 9,900 นิดๆนะคะเกือบหมื่นละอีกไม่กี่บาทจะ10,000แล้ว ป้าบุญล้อม499 บุฟเฟ่จัดว่าเด็ดจัดว่าคุ้มนะคะก็มาลองกันนะคะที่สมุทรปราการ บ๊ายบาย